นะครับในการที่เราเนี่ย จะเพิ่มคนติดตาม มีชั่วโมงขึ้นเยอะแล้วก็จะผ่านกฎได้นะครับผม นะอันนี้ก็คือข้อเสียของมันนั่นเองนะ อ๋อจากครูวัยเก่าครับผมอ๋อถามตอนไหนครับผมถามเมื่อคืนหรือเปล่าผมยังไม่ได้เปิดไลน์เลยนะครับ นะเพราะเมื่อเช้าผม ตื่นมาผมก็ออกกำลังกายนะครับแล้วผมก็ไปจูงหมาแล้วก็ในข้าวยังไม่ได้กินเลยแล้วก็มาไลฟ์เลยครับเนี่ยขอโทษทีนะครับเดี๋ยวขอผมไปไอ้นี่ก่อนนะ ตอนนี้ ถ้าถามมาเมื่อคืนผมยังไม่ได้เปิดดูไลน์เลย นะครับเดี๋ยวจะไปเปิดดูนั่นเองจากครูวัยเก่านะครับผม แม่พี่เล็กบอกสวยอมแพ้จากพี่ช่างบริรถมือสองบอกวัยรุ่นนั่น นะครับอยากเป็นแต่ไม่ทันแล้วค่ะโอ้จากพี่เซอร์ไพรส์นะครับผมจากพี่โสนน้อยด้วย วัยรุ่นใหญ่56ปีใช่ไหมจากพี่เก็บเล็กผสมน้อย อ๋อโอ้จากพี่เสกสรรชื่อก็เหมือนผมอายุก็ใกล้เคียงกับผมอีกนะครับผม จากพี่โจจารุวัฒน์วัยรุ่นด้วยนะครับผมแม่ นะครับโอเคอ่ะต่อเลยนะครับผมนะต่อมาครับผมถ้าเป็นอีกคอนเทนต์สไตล์หนึ่ง นะสไตล์ที่เป็นแนวกระแสเช่นฤดูกาลเทศกาลวันสำคัญต่างๆนานา นะครับข้อดีของมันก็คือมันจะเหมือนเจ้าตัวนี้เลยเอ้ยเอาเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนลืมไป นะครับฝั่งนี้เนี่ยที่ผมทำเป็นรูปมือหัวใจนะข้อดีของมันก็คือว่ายอดวิวเนี่ยมันจะนิ่งมันจะมั่นคงเหมือนความรักที่ นะครับมีให้กับภรรยาของเราใช่ไหมมันก็จะนิ่งมันก็จะมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฟังแล้วพี่น้องอย่าเพิ่งอ้วกออกมานะ ครับน้ำเน่าแต่เช้าเลยนี่แหละผมเปรียบเทียบน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะเหมือนกับความรักที่มีต่อภรรยาของเรา นะครับที่มั่นคงสม่ำเสมออาจจะไม่หวือหวาอาจจะรักไม่มากแต่รักนานๆนั่นเองนะครับอิ้วนะแต่ละคน นะต่อมาครับผมถ้าเป็นทางด้านขวามือ นะครับก็จะเป็น ผมจะเปรียบเทียบเป็นเหมือนเจ้าตัวรถไฟเหาะตีลังกานั่นเอง นะเพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่วงกระแสของ เทศกาลนั้นฤดูกาลนั้นวันสำคัญนั้น นะยอดวิวมันก็จะพุ่งขึ้นอย่างเป็น รถไฟเหาะตีลังกาเลย นะแต่ถ้ามันไม่อยู่ในกระแสนั้นแล้วยอดวิวลงเอาลงเอาเลย นะครับอันนี้ก็คือเป็น ข้อดีข้อเสียของแต่ละแนวนั่นเอง นะครับขอบคุณพี่จง Channel ด้วยสวัสดีนะครับผมแหมพี่เปิ้ลบอกว่ารุ่นหลัก5ค่ะนั่น นะครับโอเคครับผมพี่น้องครับจากสไลด์นี้พี่น้องฟังแล้ว get อย่างไรครับผมถ้าเข้าใจอย่างไรรบกวนพิมพ์ลงมือเฮ็ดให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสไลด์ต่อไปนะ ซึ่งผมก็จะมีวิธีการแก้นะครับผม นะที่เราจะเกาะกระแสด้วยแล้วก็จะไม่เป็นรถไฟเหาะตีลังกาด้วยมันจะมีแต่พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเดียวอ้าวถ้าใครสนใจอย่างไรพิมพ์ลงมือเฮ็ดให้หน่อยนะครับผม เป็นการเช็คก่อนนะครับท่านไหนอยากจะพูดคุยปรึกษาผมอะไรอย่างไร นะก็สามารถที่จะไปปรึกษาผมได้ที่ไลน์นี้เลยนะครับ @เสก YouTube นั่นเอง นะครับผมนะท่านไหนมีความสำเร็จดีๆหรือว่าอยากให้ผมสัมภาษณ์แบบช่องนิทาน2ล้อ นะครับก็มาพูดคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดคุยสักนิดหน่อยก่อนดูซิว่าเอ๊ะ นะครับว่าพี่น้องเนี่ยมีประสบการณ์ นะอะไรดีๆที่อยากจะไปแชร์ให้กับ พี่น้องท่านอื่นๆหรือเปล่าหรือว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่า นะผมก็จะได้สัมภาษณ์เพื่อที่ว่าจะได้เป็นวิทยาทานให้กับช่องอื่นๆด้วย และที่สำคัญก็คือเป็นการช่วยโปรโมทช่องของพี่น้องด้วย นะครับอันนี้ก็ติดต่อหรือว่าท่านไหนอยากสอบถามอย่างเดียว ก็ติดต่อมาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะที่ไลน์ที่ชื่อว่า @SekYouTube นั่นเองนะครับนี่นะ โอเคครับพอชัดเจนนะครับตรงนี้จาก ช่องของครูวัยเก่าโอเคครับลงมือเฮ็ดนะพี่ในดำรุ่น60บวกนั่นนั่นโอ้ขอบคุณนะครับผมจากพ่อน้องไอติมลุยสวนเดี๋ยวขอคั่นเวลาหน่อยนะครับผมขอบคุณพ่อน้องไอติมด้วยขอบคุณนะครับผมที่ส่ง super sticker มานะครับผม นะเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ช่องพ่อน้องไอติมให้เลยนะพ่อน้องไอติมลุยสวนอ้าวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม นะโอเคครับผมพี่เจสซี่ด้วยนะพี่บ้านนอกด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมอ้าว
นะครับอ้าวไปดูกันครับ
ตอนนี้กำลังดู
เปิดหน้าจอก่อนแมว นี่นะครับฟึบ พ่อน้องไอติมลุยสวน แป๊บนึงนะ ต้องเปิด YouTube ก่อน ปึ๊บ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  แล้วก็พี่น้องท่านไหนยังไม่ได้ลงคลิปอย่างไรครับผมอย่าลืมนะช่วงนี้เป็นช่วงโกยของเรา นะเพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคม โฆษณามันก็จะเข้าเยอะมากๆเพราะว่าเป็นช่วงที่ เจ้าของสินค้าหรือบริการนะครับเขาก็อัดลงโฆษณาเพราะว่าเป็นช่วงที่คนจับจ่ายใช้สอยเยอะเลยในการที่จะ เข้าสู่เทศกาลรื่นเริงนะครับผม เพราะฉะนั้นรีบลงตอนนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผม โอเคพอน้องไอติมลุยสวนไปดูกันเลยนะครับผมปึ๊บลงไป อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าตรงปกหรือเปล่า
สวัสดีทุกท่าน
พ่อน้องไอติมลุยสวนเป็นรูปทุเรียนนั่นเองอ๋อนะครับผมตรงปกตรงปก โอเคครับรูปทุเรียนนั่นเอง นะครับปึ๊บอ่ะ เรามาดูกันเลยครับผม ปึ๊บ อันดับแรกนะครับผมจากช่องพ่อน้องไอติมลุยสวน นะโอ้ถ้าเป็นผมนะผมจะเปลี่ยนจากรูปทุเรียน นะเป็นรูปหน้าเราจะดีกว่านะแล้วก็ถ้าพ่อน้องไอติมเนี่ยบอกว่าเอ้ยจาน เราเนี่ย นะครับเน้นไปที่การทำทุเรียน นะถ้าเน้นที่ไปการทำทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยเป็นผมนะ ผมก็ เปลี่ยนชื่อช่องให้มันชัดๆเลยดีกว่าว่าเกี่ยวกับทุเรียน นะครับเพราะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ผิดนะแต่ว่ามันขาดความน่าเชื่อถือนั่นเองเป็นรูปทุเรียนแบบนี้เนี่ยโอ้ยมันดูแล้วมันขาดความน่าเชื่อถือ นะแล้วก็ถ้าสมมตินะ ในอนาคตช่องของเราตุยไปเมื่อไหร่เนี่ยคนจะจำหน้าเราไม่ได้เพราะว่าเห็นแต่รูปทุเรียนแบบนี้นั่นเอง นะครับตรงนี้นะแล้วก็กดติดตามให้ได้แล้วด้วยโอ้นะครับ เหมือนกัน นะครับทำตามแนวทางผมไปเนี่ยปีหนึ่งนะ เขาบอกว่าได้กำไรมาแล้ว5 ล้านนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าทำอย่างไรนะ นี่โอเคครับ เริ่มต้นอย่าลืมนะไปเปลี่ยนเลยนะคุณดาวก็เปลี่ยนเป็นหน้าสวยๆเลย นี่แหละทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้น นะครับผมต่อมานะครับพี่น้องท่านไหนสายเกษตรเดี๋ยวเราก็จะดูไปด้วยกันเลยนะว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะ โอเคแบบนี้นะครับ ต่อมาครับผม อันนี้เนี่ยก็ แนะนำเพิ่มเติมเลยว่าทุกท่านนะครับให้เราเนี่ย แต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะสมนะครับกับเจ้าตัวเนื้อหาแล้วก็กลุ่มคนดูของเรา
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับโอ้วันนี้เรามาคุยกัน ความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานะครับสวัสดีครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่ โคราชมีความเคลื่อนไหวก็มี น้องเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กไปนะพี่น้องน้องเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กไปแล้วก็ น้องเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กไป แล้วเกิดความฮาที่ก็มี ก็ดีครับเพราะว่าน้องก็มีคนได้ทำบอกช่อง YouTube ก็ได้มีการทำคอนเทนต์ด้วยคอนเทนต์นั่นก็คือ ได้เห็นน้องในการ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ คันเล็กๆที่น้องซื้อมาที่แม่หน่อยซื้อให้ตอนนั้นน่ะซื้อ แล้วก็น้องก็ มันก็เป็นข้อดีไงข้อดีไงครับข้อดีที่ ช่อง YouTube หลังบ้านก็จะได้ ช่อง YouTube ก็จะได้มีคอนเทนต์น้องก็จะได้มีคอนเทนต์ให้คนถ่าย YouTube ไม่ได้มา จำเจด้วยการเดิน ก็คือก็ได้มีเอารถคันเล็กๆขึ้นรถตู้แล้วก็ไปทำให้ได้ทำคอนเทนต์นั่นแหละแล้วก็พ่อโจ ก็ลงมาแจมด้วยในบางคลิปผมก็เห็นอยู่ก็ สิ่งดีๆก็มีครับสำหรับการที่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า สิ่งที่ชอบเอาไปด้วยก็เป็นสิ่งที่ได้มีคอนเทนต์ต่างๆ สวัสดีครับสวัสดีท่านสี่คนชมครับเข้ามาแล้วคุยกันได้ครับทักทายคุณได้ก่อนเข้าทำงานอันนี้ เรามาคุยกันก่อนเข้าทำงานกับ ความเคลื่อนไหวของนักร้อง วงสาวน้อยเพชรแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเรานะครับว่า ความเคลื่อนไหวเป็นไงบ้างวันนี้วันนี้ที่ไหน วันนี้วันที่9บอกว่าเล่นที่ขอนแก่นใครที่อยู่ขอนแก่นก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมขอนแก่น ตอนนี้ยังอยู่โซนภาคอีสานอยู่ คิวงานตอนนี้อยู่โซนภาคอีสานเราไปดูคิวงาน เข้ากทมใกล้เราใกล้สถานที่แบบนั้นก็ เดี๋ยวเราจะดูโซนกดวันนี้ อยู่โซนกทมอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาฝากกดติดตามกดด้วยนะครับผม
ทางทำข้างนี้
อ้าวเน็ตไม่ไปพี่น้องเลยเน็ตไม่มี สวัสดีทุกท่านเข้ามาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป หรือดูคิวงานสาวน้อย ช่วงไหนที่เราเข้ากรุงเทพเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องหาช่วงที่เข้ากรุงเทพ นี่คือ บรรยากาศที่พ่อโจลงมา ทำคอนเทนต์เล่นกับคอนเทนต์ลูกกับลูกสาวอย่างน้องเองก็เป็นคอนเทนต์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งครับที่ ให้ความร่วมมือแบบพ่อโจก็มาให้ความร่วมมือเพื่อที่จะให้ลูกทีมได้ถ่ายคอนเทนต์โดยการขี่มอเตอร์ไซค์คันน้อยๆที่น้องเอาขึ้นรถมาเล่นด้วย ก็อย่างว่า วันนี้มีคิวงานน้องไผ่เหรอทำไมพ่อโจ อ๋อวันนี้ยังอยู่โคราชอยู่นะครับวันนี้อยู่โคราชอยู่นะมันคิวงานวันนี้อ๋อน่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะอยู่ที่ขอนแก่น สาวน้อยแพงนะอยู่โคราชวันนี้ยังอยู่โคราชที่เดิม เดี๋ยวเราดูคิวงานครับดูคิวงานแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาครับสวัสดีทุกท่านเข้ามา เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรก็ยังอยู่โคราชวันนี้น่าจะอยู่โคราชอีกรอบเดียว เน็ตไม่ไปเลยครับ เมื่อคืนเราก็ได้ดูความน่ารักของพ่อลูกก็คือการได้ เล่นได้ขี่ มอเตอร์ไซค์ก็มามีเป็นภาพที่น่ารักนะครับทุกท่าน โอ้ยเน็ตพอไปได้นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ เข้ามาแล้ว ไปพี่น้อง ไป ไม่เป็นไร วันนี้อยู่วัดหนองไผ่ครับ โคราชเหมือนเดิม ใครใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันได้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็วันที่ 15 อย่าลืมนะครับ ร้อยเอ็ด วันที่ 15 ร้อยเอ็ด อย่าลืมนะทุกท่าน งานเถ้าแก่น้อย
พี่น้องครับ ที่เห็นไหลจากๆ อยู่นี่บ่แม่นน้ำประปาเด้อครับ แต่ว่าเป็นน้ำมันครับ ฟังบ่ผิดครับ นี่เป็นน้ำมันที่กลั่นจากถุงขยะพลาสติกครับ เป็นภูมิปัญญาของผู้ใหญ่เล็กนะครับ ที่เพิ่นสร้างหอกลั่นแบบสามหอกลั่นสองเตาเผาครับ ซึ่งวิธีการก็คือเพิ่นสิเอาถุงขยะพลาสติกครับ ซึ่งเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่ในขณะนี้ครับ สิเอาใส่ลงไปในเตาเผาขนาด 200 ลิตรนะครับ โดยปกติครับ ถ้าเฮาใส่ถุงพลาสติกลงไป 10 กิโลครับ เฮาก็สิได้น้ำมันประมาณ 8 ถึง 10 ลิตรต่อการเผาหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งการเผาหนึ่งครั้งนี้สิใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงครับพี่น้อง สำหรับเชื้อเพลิงที่เอามาเผาขยะพลาสติกครับ ก็สิใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ หรือว่าเป็นน้ำมันกิโลนั่นเองครับ หลังจากใส่ถุงขยะพลาสติกลงไปแล้วครับ เฮาก็สิจุดไฟครับ พลาสติกมันก็จะค่อยๆ ละลายครับ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็แปรสภาพเป็นน้ำมันครับ ซึ่งในการกลั่นเฮาก็สิได้ทั้งน้ำมันเบนซิน แล้วก็น้ำมันดีเซลครับ สามารถนำไปใช้งานได้กับเครื่องยนต์ทั่วไปครับ บ่ว่าสิเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถไถนา รถแทรกเตอร์ เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เครื่องยนต์ทุกชนิดนะครับ พี่น้องหลายๆ คนอาจสิสงสัยว่าแล้วเตาเผาแบบนี้มันสิบ่อันตรายติ มันสิบ่ระเบิดใส่หัวตินะครับ บ่อันตรายนะครับพี่น้อง เพราะว่าเตาเผานี่ก็สิมีการหุ้มฉนวนกันความร้อนครับ แล้วก็เฮ็ดวาล์วปิดเปิด ในกรณีที่ถังมันอาจสิบวมครับ เฮาก็เปิดเอาอากาศออก เพราะฉะนั้นบ่มีการระเบิดอย่างแน่นอนนะครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจครับ อยากไปศึกษาเรียนรู้ หรืออยากใช้เตาเผาเอาไปใช้อยู่นำไร่นำนานำฮั้วนำสวน ก็สามารถติดต่อผู้ใหญ่เล็กที่เบอร์โทรนี้นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี
ไม่ลงคืนเงินทัน
เอาวัยรุ่นหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยนะ
โรงเรียนสง่า